สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะพาพี่น้องมากิน อันนี้ก็ต้มแซบแหนมหมูไทยใหญ่นะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็หมูน้ำตกครับ ผักก็มีผักกาดขาวมะเขือ
มะเขือม่วงนะคะ
ม่วงแล้วก็ผักขาวตองครับพี่น้องกินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับวันนี้พี่น้องก่อนกินเรื่องผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาครับพี่น้องใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวก็มาทานด้วยกันครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยหมูร้อนร้อนเลยครับพี่น้อง
ร้อนมากเลย
นี่เลยครับ ต้มแซ่บแหนมหมู แหนมก็แหนมก็ซื้อมาร้านไทยใหญ่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ลองชิมดูนะ ต้มแซ่บแหนมหมูก็ทำง่ายๆนะคะ หั่นหอมแดงมะเขือเทศ แล้วก็ผัดหอมแดงให้หอม แล้วก็เอามะเขือเทศลงไป แล้วก็ ใส่ใส่แหนมลงไปก็ปรุงเครื่องด้วย เกลือชูรสนิดนึงรสดีนิดนึง แล้วก็ ถ้ามันใกล้สุกก็โรยด้วยต้นหอมผักชีแค่นี้ก็ทานได้เลยนะคะ
เพราะว่าแหนมก็มีเครื่องอยู่แล้วนะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวจะเหมือนค่ะ
หั่น
กินเนื้อส้มอ่องในค่ะว่าเนาะแล้วก็อันนี้ก็หมูหมูย่างค่ะ
ถ้าชอบชอบกินพริกก็ใส่พริกสดพริกแห้งก็ได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
กินกับข้าวเหนียวนะคะเนาะข้าวเหนียว
ซดน้ำร้อนๆนี่สุดยอดมากเลยค่ะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆเลยค่ะ อืม อร่อยค่ะพี่น้องลองทำ ทานดูนะคะ
สุดยอดครับพี่น้อง
ถ้ากินแบบแห้งก็ อยากกินเป็นน้ำร้อนๆเนาะก็เลยทำเป็น
ใช่ครับ คือ
ต้มแซ่บ ซดน้ำร้อนๆสุดยอดมากเลยค่ะ แหนมก็ไม่เปรี้ยวอยู่แล้วไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่มะนาวนะคะ
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะ แหนมชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ อืม
ที่บ้านย่างเขาจะเรียก เนื้อสมอ่องครับพี่น้อง แหนมก็ที่บ้านเขาจะเรียก เนื้อส้วมครับพี่น้อง เนื้อหมูส้วมเนื้อวัวส้วมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง หมูน้ำตกนี่ก็สุดยอดเลยครับ
เอามา แหนมนี่ทำได้หลายๆอย่างอยู่เนาะเอามาแต่ว่า ย่างไฟเตาถ่านอะไรอย่างเงี้ย หอมตองมากเลยเนาะไม่ได้
อ่าครับ
ย่าง
เอามากินแบบเบาๆก็ได้เนาะ
นี่เลยค่ะ อืม อร่อยเนาะ สดน้ำร้อนๆเลยนะคะ แหนมก็ซื้อมาจากร้านไทยใหญ่นะคะ ห่อละยี่สิบห้า
อืม ห่อละไม่ใช่เออห่อละยี่สิบห้า
ซื้อมาสี่ห่อ
ไม่ใช่เหรอ
อืม
ห่อละยี่สิบเหรอทำห่อห้าสิบหรือเปล่าหรือว่า จำไม่ได้
ไม่ได้ห่อละยี่สิบห้า
อืม เอาเอาหลายๆอย่างร่วมกันไม่รู้ว่าอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่
ซื้อมาสี่ สี่ห่อก็ร้อยหนึ่งพอดีนะคะ
อืม
มอนก็ทำเป็นนะคะแหนมแต่ว่า ไม่มีตองนะ
เมื่อก่อนเราเคยทำอยู่เนาะ
ไม่ทำ ใช่ค่ะ แหนมก็ ทำง่ายอยู่นะคะ มีหมู หมูสับแล้วก็มีข้าวเหนียว จะใส่เกลือแล้วก็ชูรสนะ
ก็
หมูก็ต้องให้มันสดนะคะ แล้วก็ข้าวก็ต้องให้มันเย็น ถ้าเป็นข้าวแบบข้าวร้อนนี่ไม่ได้ออกมานี่สี ไม่สวย
ห่อไว้เนาะสามสามวันใช่ไหม
สามวันก็กินแล้ว ถ้าอยากให้มันเปรี้ยวเกินก็สี่วัน สุดยอดมากเลยค่ะชุบแหนม อ๋อไม่ใช่ ต้มแซบแหนม แซ่บจริงๆนะคะ มันใช้ทั้งพริกสดและพริกป่น
นี่ครับแหนม ชิ้นใหญ่ครับ
ข้าวตอง ที่จีน
อากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจนะ
เอามาให้นะคะ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยว เดี๋ยวฝนตกเนาะ แต่ไม่ค่อยตกหนักครับตรงนี้
กลางวันร้อนมากเลย
อ่า
จะเริ่มร้อนแล้ว
เข้าหน้าหนาวแล้ว
อืม
ที่บ้านเราหนาวแล้วนะ
เข้าหน้าหนาวแต่ว่า เมืองไทยจะร้อนเนาะจะหนาวเฉพาะช่วง ตอนดึกกับตอนเช้าอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นกลางวันนี่อู้สุดยอดเลยร้อนมากค่ะ
กรุงเทพนี่ไม่ค่อยมีหน้าหน้าหนาวนะ ปีหนึ่งก็มีไม่มีไม่กี่ วันเองครับ
ปีที่แล้วเจ็ดวัน
ถ้าเป็นที่บ้านเราเนี่ย สามสี่เดือนเลยนะ
หนาวจนถึงเดือน มีนาเลยเนาะ
อืม ตั้งแต่เดือนนี้ไปเนาะเดือนนี้ก็จะหนาวนิดๆแต่ไม่ค่อยหนาวมากแต่ถ้าปีใหม่เนี่ยโอ้
อืม
หมอก หมอกน้ำเนาะ เวลา อยู่ในหมู่บ้านนี่มองไม่เห็นบ้านใครเลยครับพี่น้องถ้าอยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่ยิ่งอันนี้เลยเนาะยิ่ง
อืม
บ้านมันเดินถึง สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะค่อยอันนี้หมอกหมอกน้ำค่อยหายครับ หนาวสุดๆ
เวลาหนาวเนี่ย เหมือนอะไรนะมังกรพ่นไฟเลยนะคะออกควันเลยเนาะ
อืม
<laughs> หนาวมาก น้ำก็เย็นเนาะเย็นมากเลย
อืม ที่บ้านจะเป็นแบบว่า เวลาหนาวหน้าหนาวน้ำจะน้ำจะอุ่นเนาะ เวลาร้อน อ่า เออเวลาเวลาร้อนน้ำอุ่นใช่ไหมอ่ะ
อะไรอะ
ไม่เวลาอาบน้ำอ่ะบางทีอ่ะ หน้าหนาวแต่ว่าเวลาเราไปอาบน้ำมันมันอุ่นอ่ะน้ำอุ่นอ่ะ
อืม น้ำจะอุ่น
เพราะว่าน้ำก็ออกคันนะควันเนาะ แต่เวลาอาบเสร็จแล้วก็หนาวเนาะ
เฉพาะในแม่น้ำเพื่อนกับน้ำหมอกเพื่อนนะ
ธรรมชาติ ใช่
ถ้าเป็นน้ำที่เราตักไว้เนี่ยโอ้เย็นมาก
ไม่ต้องมีเครื่องน้ำน้ำเย็นน้ำร้อนเนาะ อยู่ที่บ้านอาบน้ำธรรมชาติครับ
ตอนเด็กๆนี่อาบน้ำ อะไรนะที่ควายไปนอน
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวคลิปมันยาวไปครับพี่น้อง
กินไปคุยไปเนาะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากๆค่ะ
ั บ